สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านก็อยู่กันที่ช่องอ้ายแดงบอลเด็ดอีกเช่นเดิมนะครับผมนะสวัสดีวันจันทร์ที่ 10 กรกฎาคม 2566 นะครับก็หยิบบอลเต็งมาฝากกันวันละตัวอีกเช่นเดิมนะครับสำหรับคู่บอลวันนี้นะครับผมก็จะเป็นคู่บอลของสวีเดนออสเตรียนคันนะครับผมระหว่างโกเทนเบิร์กเปิดบ้านรับการมาเยือนของวานเบิร์กนะครับผมก็เล่นเวลา เที่ยงคืนพอดีนะครับผมนะก็ก่อนที่จะเข้าไปวิเคราะห์บอล1ตัวนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามกันไว้ให้ด้วยนะจะไม่พลาดคลิปใหม่ๆทีเด็ดโดนๆนะครับส่วนใครไม่ชอบก็กดข้ามกันไปได้เลยนะครับผม ก็ขอไปสรุปผลบอลหน้า YouTube เมื่อคืนกันก่อนนะครับระหว่างโมนกับ SK Bar นะครับเล่นเวลา 1:15 เป็นบอลนอร์เวย์นะครับผมนะสำหรับเมื่อวานบอลเต็งหน้า YouTube 1 ตัวนะครับผมนะแล้วก็ให้เล่นที่หน้าบอลแล้วก็สูงเต็มเวลาเต็มเกมนะครับสำหรับหน้าบอลเมื่อคืนนะครับผมนะก็กินกันมานะครับให้ต่อโมนอยู่ที่ราคาครึ่งลูกนะครับผมนะก็ชนะไปที่2-0 ก็กินกันมานะครับผมนะแล้วก็สูงเต็มเวลาเต็มเกมก็ถือว่าเสียกันไปนะครับผมนะให้เล่น3เม็ดยิงไม่ถึงราคานะครับผมนะหน้า YouTube ก็ถือว่าเจ้ากันไปนะครับผมแล้วก็ทีเด็ดในกลุ่มนะครับเมื่อคืนให้บอลเต็งไปที่4ตัวแล้วก็สเต็ป3ไปที่อีก2ชุดนะครับสำหรับบอลเต็งหน้า YouTube เมื่อคืนนะครับก็จะเป็นคู่ ซามเดยอสกับสตาร์เบตนะครับผมนะคู่นี้ผมให้ไปที่สูงเต็มเวลาเต็มเกมอยู่ที่2ลูกครึ่งนะครับจบเกมยิงกันไม่ได้เสมอ 0-0 ก็เสียกันไปนะครับส่วนตัวที่2นะครับผมนะผมอาจจะลงสกอร์ผิดนะครับไปดูผิดตัวนะครับผมนะให้ไปลงสกอร์คู่ชาร์ปบอกนะครับผมนะแต่ที่ผมให้ไปเป็นคู่โรเซนบอกกับรีสตอมนะครับผมนะคู่นี้ให้เชียร์ที่รีสตอมในราคารองปปนะครับจบเกมรีสตอมก็ชนะไปที่2-1 ก็ถือว่ากินกันมาก็ชนะอยู่ดีครับผมนะก็ มีกำไรนะครับผมนะแล้วก็อีก2ตัวบอลเต็งนะครับผมนะเป็นมาเรียฮามกับ FC โอรูนะครับผมนะเมื่อคืนก็ให้เชียร์โอรูไปที่ราคาต่อปอจบเกมก็ชนะไปที่2-1 ก็กินกันมานะครับส่วน VIP ในกลุ่ม เมื่อวานนะครับผมนะก็เป็นคู่อักมากับ S-Box นะครับผมนะผมก็ให้ต่อ S-Box ไปที่ราคาครึ่งลูกนะครับจบเกม S-Box ก็ชนะไปที่4-0 ก็กินกันมานะครับผมนะสำหรับบอลเต็งหน้า YouTube 4 ตัวนะครับผมก็ เต็งในกลุ่ม4ตัวก็กินมาที่3ก็เสียไปที่1ตัวก็มีกำไรหรือยังครับผมนะก็ถือว่ามีกำไรแล้วนะครับแล้วก็สเต็ป3นะครับผมนะบอลชุดเมื่อคืนนะครับหน้าชุดที่1นะครับ ฮัมบาบี้นะครับให้ต่อที่ราคาต่อปปนะครับจบเกมฮัมบาบี้ก็ชนะไปที่2-1 ก็กินกันมานะครับ3เทยอสกับสตาร์เบตนะครับผมเมื่อคืนให้เล่นสตาร์เบตที่ราคาเสมอนะครับผมนะจบเกมก็เจ้ากันไปนะครับแล้วก็ส่วนอีกตัวนะครับนะเป็นซีรีส์ A ของบราซิลนะครับผมนะระหว่างซานโตสกับโกเอียสนะครับผมนะคู่นี้ผมก็ให้เล่นไปที่ซานโตสในราคาต่อครึ่งลูกนะครับจบเกมซานโตสก็ชนะไปที่4-3 ก็ถือว่ากินกันมานะครับผมนะสเต็ป3เมื่อคืนถือว่าแตกไหม คนดูเข้า2ยก1ก็ถือว่าแตกอยู่นะครับสำหรับสเต็ป3นะครับผมนะชุดที่1ก็แตกกันเป็นแล้วนะครับชุดที่2นะครับผมนะเนินแบกนะครับผมนะให้ต่อไปที่1ลูกครึ่งก็กินกันมา 3-1 นะครับผมนะแล้วก็โมนกับบานนะครับให้ต่อหน้าบอลไปที่ ครึ่งลูกชนะ 2-0 ก็กินกันมาไปตายตัวสุดท้ายนะครับผมนะระหว่างโกเทนเบิร์กนะครับผมนะเมื่อคืนให้ต่อไปที่1ลูกควบ1ลูกครึ่งนะครับจบเกมก็เสมอกันไปที่ 0-0 นะครับผมโอ้โหตายโกเทนเบิร์กนะคนดูโอ้โหถือว่า ตายตัวเดียวนะครับผมนะชุดที่2นะครับผมนะแต่รวมๆนะครับผมนะทั้งสเต็ป3ทั้งหน้าบอลทุกอย่างนะครับก็ถือว่ามีกำไรท่วมๆนะครับสำหรับเมื่อคืนนะครับใครอยากเข้ากลุ่มรับทีเด็ดแบบนี้ก็สามารถแอดไลน์มาหาผมได้เลยนะครับผมนะ @806aptxe นะครับผมนะกติกาการเข้ากลุ่มง่ายๆนะครับนะใครอยากเข้าก็มีใจก็แอดกันมาได้เลยนะครับผมนะก็ฝากกันไว้ด้วยนะครับผม บอลเต็งหน้า YouTube วันนี้นะครับผมนะก็มาดูราคาบอลกันก่อนนะครับผมนะระหว่างโกเทนเบิร์กกับวานเบิร์กนะครับเล่นเวลาเที่ยงคืนนะครับเรียนราคาหลักก็เปิดมาที่ราคา1ลูกนะครับเป็นโกเทนเบิร์กต่อวานเบิร์กนะครับผมนะโกเทนเบิร์กก็จะเป็นน้ำแดงอยู่ที่ลบ 0.92 นะครับส่วนวานเบิร์กก็จะเป็นน้ำดำอยู่ที่ 0.83 นะครับผมนะสกอร์ต่ำสกอร์สูงเปิดมาที่2ลูกครึ่งนะครับผมนะน้ำสูงอยู่ที่ 0.92 น้ำต่ำอยู่ที่ 0.98 นะครับผมนะเรทราคาเปิดมาคือว่าไม่สมเหตุสมผลนะครับสกอร์ต่ำสกอร์สูงไม่ค่อยสมดุลกันสักเท่าไหร่นะครับผมส่วนฟอร์มการเล่นของทั้ง2ทีมนะครับผมนะ win rate นะครับของโกเทนเบิร์กก็อยู่ที่ 59% วานเบิร์กก็อยู่ที่ 17% นะครับผมนะแล้วก็ส่วนอัตราการเสมออยู่ที่ 24% นะครับผมฟอร์ม นะครับผมนะโดยรวมนะครับ7นัดหลังสุดของโกเทนเบิร์กนะครับชนะ1เสมอ3แพ้3อยู่ที่ 36% ส่วนวานเบิร์กนะครับผมนะ7นัดหลังสุดก็เสมอ1แพ้ไปที่6นะครับอยู่ที่ 7% ไม่มีชนะเลยนะครับผมนะ7นัดของวานเบิร์กนะครับผมนะค่อนข้างที่จะแย่นะครับฟอร์มนะครับแล้วก็ฟอร์มโดยรวมนะครับผมนะ6นัดล่าสุดที่เคยเจอกันมาเป็นโกเทนเบิร์กชนะไปที่3ครั้งวานเบิร์กชนะไปที่2ครั้งแล้วก็เสมอกันไปที่1ครั้งนะครับผมนะฟอร์มโดยรวมโกเทนเบิร์กค่อนข้างที่จะดูดีกว่าวานเบิร์กนิดหน่อยนะครับ ส่วนอันดับในตารางนะครับผมนะอันดับที่15กับอันดับที่16นะครับนะโกเทนเบิร์กอยู่อันดับที่15นะครับผมนะแข่ง13นัดชนะ1เสมอ5แพ้7มีอยู่ที่8แต้มนะครับส่วนวานเบิร์กนะครับอยู่อันดับที่16นะครับแข่ง13นัดเหมือนกันนะครับไม่มีคำว่าชนะนะครับผมนะเสมอ5แพ้ไปที่8นะครับผมนะมีอยู่ที่5แต้มนะครับผมนะโอ้โหฟอร์มคู่นี้นะครับผมนะทุกอย่างไม่ค่อยนั่นนะแต่ อันดับในตารางอ่ะอันดับที่15อันดับที่16อันดับคู่ขี้สูสีกันมากแต่เรทราคาเปิดมาแปลกมากที่โกเทนเบิร์กเปิดมาที่1ลูกเลยนะผมมองว่าคู่นี้นะครับผมนะบอลมันมีของแน่นอนผมบอกตรงนะสำหรับคู่นี้บอลมีของแน่นอนนะครับ ส่วนโกเทนเบิร์กนะครับผมนะฟอร์มเล่นในบ้านนะครับ6นัดชนะ1เสมอ2แพ้3นะครับได้มา5แต้มนะครับสำหรับเล่นในบ้านตัวเองถือว่าไว้ใจได้อยู่นะครับส่วนวานเบิร์กนะครับเล่นนอกบ้านนะครับ6นัดนะครับไม่เคยชนะเลยครับผมนะแพ้2เสมอเสมอ2แพ้4นะครับผมนะคู่นี้บอกเลยนะครับผมนะโกเทนเบิร์กนะครับเล่นในบ้านน่าจะมีดีนะครับผมนะแล้วก็ win rate เปิดมาค่อนข้างที่จะเยอะเลยสำหรับโกเทนเบิร์กนะครับเปิดมาที่ 59% นะครับผมนะอัตราการชนะของโกเทนเบิร์กนะครับส่วนอัตราการชนะของวานเบิร์กอยู่ที่ 17% นะครับผมนะผมบอกเลยว่าโกเตนเบิร์กวันนี้ปิดประตูแพ้นะครับปิดประตูแพ้อยู่ที่ว่าจะยิงบอลจะยิงถึง rate ถึงราคาหรือเปล่านะครับผมนะเสมออาจจะมีแน่นอนนะครับผมนะแต่จะชนะจะถึงราคาหรือเปล่าจะยิงถึง2เม็ดหรือเปล่าหรือว่าแค่เม็ดเดียวแค่เจ้ากันเท่านั้นเองนะครับสำหรับโกเตนเบิร์กนะครับผม ส่วน rate ราคา นะครับที่ข่าวล่วงหน้า เปิดมาที่ราคาครึ่งควบลูกนะครับผมนะราคาไหลขึ้นมาที่ราคา1ลูกนะครับเป็นโกเตนเบิร์กต่อนะครับโกเตนเบิร์กน้ำ 0.98 นะครับไหลมาที่ 1.05 นะครับส่วนวานเบิร์กนะครับ 0.90 ไหลมาที่ 0.83 นะครับผมนะสกอร์ไหลขึ้นน้ำไหลขึ้นนะครับผมนะ ฝั่งนี้ก็ไหลขึ้นน้ำก็ไหลลงถือว่าโอเคครับผมนะบอลค่อยหน้าบอลนะครับมาแบบนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะสมเหตุสมผลกันอยู่นะครับผมนะแต่มันไม่สมเหตุสมผลตรงที่ว่าราคาเปิดมาที่ราคา ครึ่งควบลูกอะราคาต้องเปิดมาประมาณ3ลูก2ลูกควบ3นะครับ2ลูกควบ3แต่ราคาเปิดมาแค่2ลูกควบ2ลูกครึ่งนะครับผมนะแล้วก็ไหลขึ้นมาแค่2ลูกครึ่งเองนะครับสกอร์ต่ำสกอร์สูงคู่นี้นะครับผมนะโอกาสเป็นไปได้ยาก นะครับผมนะที่จะสูงเป็นไปได้ยากมากนะครับผมนะน้ำสูงนะครับอยู่ที่ 0.85 ไหลมาที่ 0.92 น้ำต่ำ 1.02 ไหลมาที่ 0.95 นะครับเกมต่ำเกมสูงคู่นี้ผมก็ขอตัดทิ้งไปก่อนก็แล้วกันนะครับในโอกาสที่จะสูงแล้วก็ราคาเปิดมาไม่ค่อยสมเหตุสมผลนะครับผมนะก็ขอข้ามกันไปก่อนนะครับส่วนออสนะครับผมนะ1คูณ2นะครับอัตราการเสมอนะครับผมนะเปิดมาที่ 40% เปิดมาค่อนข้างที่จะน้อยนะครับผมนะแล้วก็ราคาจ่ายของโกลเด้นเบิร์กนะครับจ่ายน้อยมากนะครับจาก 1.75 นะครับยังไหลลงมาอีกเหลือที่ 1.62 นะครับแล้วก็วันเบิร์กอัตราการจ่าย 4.35 ไหลมาที่ 4.90 นะครับผมนะ เห็นไหมครับโอกาส อัตราการจ่ายน้อยนะครับผมนะโอกาสที่จะชนะสูงนะครับผมนะอัตราการจ่ายสูงโอกาสที่จะชนะน้อยนะครับผมนะคู่นี้ผมมองว่าโกลเด้นเบิร์กนะครับผมนะมีสิทธิ์ที่จะชนะแน่นอนนะครับแต่จะถึง rate ถึงราคาที่ตั้งไว้หรือเปล่าเท่านั้นเองนะครับผมนะแล้วก็ราคาเปิดมาค่อนข้างที่จะแพงด้วยนะครับผมนะอันดับก็ไม่ต่างกันนะอันดับที่15กับอันดับที่16ครับผมนะถ้าอันดับคู่ขี้สูสีกันมากมันก็ต้องต่ออยู่ประมาณปปนะครับ2 0.25 นะครับหรือว่าต่อปอนะครับผมนะหรือว่าไหลเต็มที่อยู่แค่ ครึ่งลูกนะครับ 0.5 แค่ครึ่งลูกนะครับแต่อันนี้ราคาเปิดมาที่ครึ่งควบลูกราคาไหลขึ้นมา1เม็ดเลยนะครับผมคิดว่าโกลเด้นเบิร์กวันนี้มีของแน่นอนนะครับผมนะจำความผมไม่ดีนะโกลเด้นเบิร์กวันนี้ยังไงก็มีของนะครับผมนะ แล้วก็ทุกอย่างนะครับสถิติฟอร์มโดยรวม win rate ของโกลเด้นเบิร์กนะครับเปิดมาค่อนข้างที่จะสูงเลยนะครับ 59% นะครับผมนะแล้วก็ฟอร์มทุกอย่างโดยรวมนะครับโกลเด้นเบิร์กก็ดูดีกว่าวานเบิร์กแล้วก็เล่นในบ้านตัวเองกันด้วยนะครับผมก็ขอ สรุปกันเลยนะครับระหว่างโกเตนเบิร์กกับวานเบิร์กวันนี้นะครับผมนะก็ขอจัดไปที่โกเตนเบิร์กนะครับในราคา 1 เม็ดนะครับถ้าใครอยากเบาๆแบบกินชัวร์ๆนะครับผมนะราคาครึ่งควบลูกก็มีนะครับผมนะจัดไว้ได้เลยกินครึ่งก็ยังดีกว่าเจ้านะครับกิน1หูนะครับผมกินมาหูเดียวก็ยังดีกว่ายกไปทั้งตัวนะครับผมนะยังไงก็เป็นตังค์นะครับผมนะก็ฝากเก็บไว้ให้คิดกันด้วยนะครับผมนะก็จะประมาณนี้สำหรับทีเด็ด YouTube กันวันละตัวหน้า YouTube นะครับผมนะใครอยากรับทีเด็ดเพิ่มเติมมากมายกว่านี้นะครับผมนะเข้ามาในกลุ่มนะครับแล้วก็มีกิจกรรมฟุตบอลให้ทายกันทุกวันนะครับผมนะก็แจกจำนวนรางวัลละ500 บาทจำนวน2รางวัลนะครับใครอยากเข้ากลุ่มก็สามารถแอดกันเข้ามาได้เลยนะครับผมนะที่ LINE แอดด้านล่างนะครับ @806aptxe หรือว่าไปดูได้ที่ใต้คอมเมนต์ปักหมุดกันไว้ให้แล้วนะครับผมสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลากันไปก่อนเจอกันพรุ่งนี้สวัสดีครับ